ญาต่อต้านการรัฐประหารขึ้น นะครับ หลังจากนั้นก็มีค่อยๆมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ คดีแรกที่ผมโดนก็เป็นคดีที่ พลเอกสนธิกับพลเอกสะพัง กัลยาณมิตรนะครับ ได้รับเกียรติจากสองนายพลเลยที่มีอำนาจในเวลานั้น ก็แจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะครับก็ไปสู้กันที่ศาล นะครับก็ คดีนั้นก็จบไปด้วยการที่ ศาลยกฟ้อง ผมก็ชนะคดี นะครับหลังจาก
แต่อันนั้นเป็นลักษณะในนามส่วนตัวถูกไหมฮะเป็นหมิ่นประมาทอย่างนั้นป่ะฮะ
มีความสับสนนิดหน่อยในในตอนในในตอนที่ที่คนมาฟ้องผมเนี่ยเขาได้รับมอบอำนาจจากพลเอกสนธิ ใส่ชุดทหารมาเลยแล้วตอนมาฟ้องผมนี่ก็บนขึ้นบัลลังก์นี่ก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นอัยการทหาร นะครับเป็นอัยการทหารแล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดก็มาจากพวกหน่วยงานกรมนพวกอะไรเงี้ยอ้างอิงมา
อืม
ฝ่ายฝ่ายความมั่นคงมาแต่ที่ในคดีนั้นนะผมผมว่าความให้ตัวเอง
ครับ
นะครับประโยคแรกที่ผมถาม ถามพยานฝ่ายฝ่ายโจทก์อ่ะก็คืออัยการคนนั้นอ่ะ ว่าตกลงที่มายืนอยู่ข้างหน้าบัลลังก์เนี่ย ทำหน้าที่เนี่ยเป็นอัยการทหารหรือว่าเป็นทนายของจำเลยและของโจทก์ นะครับเขาก็อึ้งอักไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเป็นการฟ้องส่วนตัว นะครับ
แต่แต่ว่าใช้ทรัพยากรรัฐหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องจริงๆเหวอเลยอ่ะเอาเอาเป็นว่าวินาทีนั้นเหวอกันนะครับก็พอเราโยนไปถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาทางทางเทคนิคของฝั่งนู้นเลย นะครับว่าตกลงมาในฐานะอะไรจริงๆโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของมันมีมันมีคดีจำนวนหนึ่งที่เราเรียกว่าคดีเจาะยาง
เจาะยาง
คดีเจาะยางคือหมายความว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่ามันผลของคดีจะเป็นยังไง แต่เขาจะเอาคดีเนี่ยเกี่ยวไว้ก่อน
อืม
พวกนักเคลื่อนไหวอะไรก็จะเกี่ยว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 จนเพราะเวลาเรามีคดีปุ๊บอะคุณก็ต้องไปที่ สถานีตำรวจได้รับหมายปรึกษาทนายศึกษาข้อเท็จจริงเตรียมการในการต่อสู้คดีดังนั้นคุณก็จะมีเวลาไปเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยน้อยลงหรือเป็นการใช้ชีวิตปกติได้ยากขึ้นนะครับนั้นเขาก็จะเอาคดีเกี่ยวขาคนก่อนเป็นคดีเจาะยางทำให้เหมือนเหมือนยางยางล้อรถเนี่ยถ้าคุณโดนเจาะยางปุ๊บอะมันจะแฟบคุณวิ่งไปได้คุณจะวิ่งได้ช้า ก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าคดีเจาะยางครับ
อันนั้นก็คือในช่วงสี่เก้านะครับ
ครับ
แล้วแล้วในภาพรวมเนี่ยเขามีแบบสมัยนั้นมีบางเผื่อว่ามีคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ทันรัฐประหารสี่เก้าอาจจะให้พี่หนูลิงช่วย recap นิดนึงว่าเอ๊ะสมัยนั้นมันมีเรียกอ่าขอให้นายคนนู้นคนนี้มารายงานตัวเหมือนสมัยคสชอะไรแบบแบบนี้ไหม
เอ่อน่าจะมีพวกตัวที่เป็นบุคคลทางการเมือง นะครับ แต่ว่ายุคคสชนี่ เวียงแหเลย นักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมอะไรนี่เวียงแหกว้างมาก นะครับ แล้วก็ ช่วงช่วงปี สี่เก้าห้าศูนย์ ที่อยู่ระหว่างที่ การปกครองยังอยู่ในระบบทหารอยู่นี่ก็มีเหตุการณ์ใช้ความรุนแรง นะครับ มีผู้ช่วยผมคนหนึ่งที่ ช่วยงานผมอยู่เป็นผู้หญิงด้วยนะ จำได้ว่าเป็นสาวโรงงาน เขากลับบ้านเนี่ยก็ถูกถูกดัก นะครับ ตามมาตั้งแต่นั่งสำล้อนี่ขับรถตาม แล้วก็ดักไปดักทำร้ายอยู่ตรงหน้า หน้าหอพัก ทำร้ายนี่คือทำร้ายสลบเลยนะ นะครับ ชกชกจนสลบ นะครับ แล้วก็ไปตื่นไปตื่นไปตื่นกันที่โรงพยาบาล นะครับ กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ยังไอ้พวกนี้ก็ไม่กลัวนะ มันก็ยังตามมา มาส่องกันอยู่แถวแถวแถวหอพัก จนไอ้น้องคนเนี้ยสุดท้ายเขาก็มาบอกผมว่าหนู หนูหนูมาช่วยพี่งานพี่ไม่ได้แล้ว นะครับ ก็หายตัวไป ออกจากเกม นะครับ
ครับ ก็ คือตอนแรกตัวผมเองก็จะมีภาพจำว่าเออ ยุคคมชมันไม่โหดมันไม่แบบเหวี่ยงแหเท่าสมัยคสชแต่ว่าเออพอได้มาฟังจากพี่ก็ความรู้ใหม่ว่าเออจริงๆแล้วมันก็ ไม่ไม่ไม่ได้ต่างกันซะทีเดียว
ครับ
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 อย่างตอนนั้นพี่พี่เคยไปโดนเรื่องคดีพลกรหรืออะไรที่เชียงรายหรือเปล่าฮะที่เคลื่อนไหวยุคยุคนั้นจะเคยจำจำภาพได้เหมือนพี่ไปปีนอะไรสักอย่าง
กฎ กฎอัยการศึก ตอนตอนนั้นก็มีการลงประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญห้าสิบ แล้วก็ผมไปปราศัยคัดค้านที่บขสเชียงราย ก็ ถูกตำรวจกับทหารแต่ตำรวจเขาเขาเนื่องจากเขาไม่ไม่มีอำนาจเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผมแค่ไปยืนอยู่บนหลังคารถแล้วก็ปราศัย นะครับแต่ว่า เขาก็ชวนผมลงมา คุยกันข้างล่างผมก็ถามเขามีเรื่องอะไร เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะชวนลงมาคุย ก่อนผมบอกว่าเออผมผมไม่ว่างผมกำลังปราศัยอยู่ผมก็อยู่บนหลังคาผมก็พูดปราศัยไปเรื่อยผมบอกรอรอผมเสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะตอนนี้ผมไม่ว่างผมปราศัยไปสักพักตำรวจเขาก็ออกไปแล้วข้างหลังก็มีแนวทหารตั้งแนว ทหารก็เดินเข้ามาที่รถที่ผมอยู่แล้วก็มาบอกให้ผมลงผมก็ถามว่าที่จะเอาผมลงเนี่ย มีเรื่องอะไรก็บอกเนี่ยเขาใช้อำนาจตามกฎอัยการศึก นะครับสามารถที่จะเรียกให้ผมหยุดควบคุมตัวผมได้นั่นแหละแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปบนรถดึงผมลงมา ครับ
ครับ ก็ยังเป็นภาพจำเดี๋ยวแอบบอกพี่หนูลิงนิดนึงว่าตอนสิบเก้ากันยาผมก็อยู่ด้วย
โอเค
ที่ที่ไปประชุมกันนัดแรกแล้วก็ที่
อ๋อเหรอเอาเลยโอเค
แล้วก็ที่ไปที่หน้าอะไรหน้าพารากอนหรือหน้าอะไรสักอย่างนั่นแหละวันนั้นอยู่อยู่ด้วย
อ่าโอเค หมายความอานนท์ใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีมีอาจารย์ใจอะไรยุคนั้นนะฮะ
ครับแต่ว่าผมผมขอชื่นชมนะที่ ที่ ทหารบกเชียงรายเนี่ยนะครับเขาควบคุมตัวผมไปนอนอยู่ที่ทหารบกเชียงรายใช่ไหมเขาก็ถามว่าอยากกินอะไรนะครับผมก็บอกว่าผมอยากกิน ข้าวหน้าเป็ดนะครับ นะครับพวกไปซื้อข้าวหน้าเป็ดมาอีก
ไปไปหามาให้
<laughs> คือ request ได้คือคือผมผมทดสอบดูเนื่องจากเขาถามผมก็อยากทดสอบว่าเขาเขาจะหาข้าวหน้าเป็ดให้ผมได้หรือเปล่านะเขาหาข้าวหน้าเป็ดผมกินได้นะอันนี้ก็ขอชื่นชม
ครับ
นะครับ
ครับ แต่ว่าก็คงไม่มีใครอยากจะไปกินข้าวหน้าเป็ดในค่ายทหารหรอก
ใช่ครับเล่าสู่กันฟังครับเอาข้อเท็จจริงนะ
ครับ
ครับ
ครับ โอเค ทีนี้ มูฟต่อนะครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องสถานการณ์ปี สี่เก้า นะครับ ซึ่งเป็น ปีแรกที่จะ เอ่อ เป็นอะไรช่วงแรกของเหตุการณ์ที่จะอยู่ในการรวมอยู่ในไอ้ร่างพรบของเรานะครับ ทีนี้ผมขอขยับมาอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ช่วงปี ห้าสาม นะครับ ก็คำถามนี้คงถามท่านอื่นไม่ได้นะครับ ก็คงต้องไปที่พี่แหวนนะครับ ในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ยพี่แหวนก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นพยาบาลอาสาอยู่ในพื้นที่การชุมนุมแถวๆวัดปทุมตรง ใกล้ๆแยกราชประสงค์ใช่ไหมฮะตรงปทุมวัน
ก็พอมันมีการยึดอำนาจใช่ไหมครับผมก็ ถือหลักพิทักษ์รัฐธรรมนูญ คือผมคิดว่าผมเป็นพลเมืองดีครับ พอมีคนที่เอาอาวุธเอากำลังมายึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผมคิดว่าโดยโดยสามัญสำนึกเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องแต่ว่าผมไม่มีกำลังจะไปต่อกรกับเขาแต่ว่าเขาเรียกผมไปรายงานตัวจะให้ผมไป ไปยอมรับว่าไอ้คสชมันอย่างงู้นอย่างนี้ผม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 ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นองค์กรประเภทไหนนะเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินนะครับแล้วก็มาเรียกคนนู้นคนนี้แล้วก็เหมือนกันนะผมไม่ว่าง นะครับผมก็ยึดหลักว่าผมไม่ว่าง ชวนผมไปอ่ะนะผมก็ไม่ว่างตอนนี้ตอนแรกก็ ไอ้คำสั่งเนี่ยมันก็เรียกไปรายงานตัวมันก็ไม่ได้มีโทษนะฮะ ก็แค่เรียกไปรายงานตัว นะผมก็ คือคนที่เรียกผมไปรายงานตัวมีได้อยู่คนเดียวอ่ะก็คือตอนผมเป็นนักเรียนอ่ะนะครับไปโรงเรียนเสร็จแล้วครูเรียกไปรายงานตัวตอนเข้าไปสมัครเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ให้ผมไปรายงานตัวกับทหารอะไรเงี้ยผมก็โดยเฉพาะคนที่ยึดอำนาจผมก็ไม่ไปนะครับ ทีนี้ อ่า พอเขารู้ว่าผมไม่ไปเสร็จใช่ไหมแล้วผมก็ใช้จังหวะนั่นแหละ เล่นเคลื่อนไหว นะครับก็ตั้งแคมเปญที่ว่า Catch me if you can นะครับผมก็เล่นซ่อนแอบ นะครับซ่อนหากันนะครับก็ หลังจากนั้นก็นั่นแหละถูกจับเสร็จก็ตอนแรกผมก็คิดว่าจะโดนแค่ขัดคำสั่งคสชซึ่งต่อมาก็มีมีโทษปรับแล้วก็มีโทษโทษจำคุกสองปีนะครับซึ่งก็ไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านสภาอะไรนะไม่ใช่กฎหมายเลยนะครับเป็นแค่ประกาศนึกนึกเอาจริงเอาวันนั้นนึกจะไปตัดหัวก็ตัดหัวได้เลย นะครับก็ตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นนะครับ พอถูกควบคุมตัวเสร็จปุ๊บอ่ะขัดคำสั่งคสช.เขาก็ไปจับไปไว้ในค่ายทหาร หลังจากนั้นเขาก็เพิ่มว่าไอ้ที่ผมไปโพสต์ ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ เรียกร้องจัดการชุมนุมเนี่ยเป็นภัยความมั่นคง นะครับ โดยการโพสต์นะครับ ก็โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบหก ต่อมาปุ๊บก็ พอโดนหนึ่งร้อยสิบหกเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วตอนผมถูกจับแล้วก็ส่งไปในเรือนจำปุ๊บศาลทหารส่งไปนะนี่เป็น เป็นยุคที่ เอาจริงๆอ่ะผมเคลื่อนไหวทางการเมืองมาหลายปีก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ใช้บริการศาลทหาร นะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจลึกๆนะครับ ก็ หลังจากนั้นพออยู่ในเรือนจำปุ๊บเขาก็เอาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาใส่อีกคดี นะครับ
ไอ้ไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมายังไงอะพี่
พรบคอมพิวเตอร์ มันเป็นคดีมีคนเนี่ยไปแจ้งความ ที่ผมอ่ะเอารูปรูปหนึ่งอ่ะที่เป็นรูป รูปหนึ่งไปโพสต์นะครับจริงๆเป็นรูปของพวกกปปส ไปโพสต์แซว ในใน Facebook จริงๆแล้วไอ้รูปนั้นเนี่ยผมก็ได้เป็นคนทำนะแป้งแชร์กันในโซเชียลแถมยังเคยออกทีวีด้วย ผมโพสต์ที่หลังแต่ว่ามันมีคนไปแจ้งความผม นะครับ แล้วเขาก็ใช้ไอ้สิ่งนี้มาเกี่ยวคดีผม
เข้าใจว่าไม่ใช่ที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมฮะ
ที่ร้อยเอ็ดผมก็ แล้วก็เอาจริงๆเบื้องหลัง เรารู้ที่มาที่ไปทั้งหมดอ่ะมันเป็นมันเป็นวิธีการเขาก็จะใส่คุณเต็มยับ ใส่ยับ นะครับ ดังนั้นเขาก็ ก็เหมือนที่แหวนโดนนะครับก็จะใส่ให้ให้ให้คุณขยับไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็คุณก็ค่อยไปแก้ตัวแก้คดี นะครับเขาไม่ก็สนใจเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นสงครามประเภทหนึ่งกับประชาชนระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับ ก็นั่นแหละเราก็สู้กันในข้อกฎหมายก็สู้กันไป แล้วก็ชนะคดีพวกนี้ทั้งหมด ครับ อาจจะเหลืออยู่คดีเดียวคดีขัดคำสั่งคสช.อันนั้นถูกปรับไป สามพัน บาท นะครับ
ไอ้คดีหนึ่งหนึ่งหกของพี่เนี่ยฮะใช้เวลานานไหมฮะเข้าใจว่าอยู่จนกระทั่งมันย้ายจากศาลทหารเข้ามาศาลปกติเลยใช่ใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ น่าจะมีห้าปีอ่ะ มีประมาณห้าปี
ก็เสียเวลาไปห้า
ครับ แล้วถูกอายัดบัญชีด้วยนะ
อ่า
ถูกอายัดบัญชีห้ามออกเดินทางนอกประเทศ ก็ครบอ่ะ เรียกว่าได้เรียนรู้กระบวนการ กฎหมายที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอ่ะ อย่างที่ที่ยังไม่เคยโดนก็ก่อการร้าย นะครับ แล้วมีอะไรอีกวะ มีก่อการร้ายกับอะไรที่ขบฏ อะไรอย่างเงี้ยผม อังยี่ อังยี่ถ้าผมโดนผมซวยเลยนะ เพราะหน้าผมมันตีอ่ะ <laughs> อาจจะเข้าข่ายนะครับ เวลาอัยการก็ฟ้องได้ครับ
อยากให้พี่เล่าต่อนิดนึงเอออยากรู้ ประสบการณ์ในศาลทหารพี่ว่าเออ
ครับ
เป็นพลเรือนนะครับแล้วก็ อาจจะแบบไปประท้วงทหารด้วยแล้วพอเราไปยืนอยู่ตรงหน้าบัลลังก์ของผู้พิพากษาที่เป็นทหาร อัยการก็เป็นทหารแล้วก็อยู่ในตึกของทหารอีกเนี่ยเออพี่รู้สึกยังไงบ้างที่ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
คิดว่าตัวเองจะได้รับความยุติธรรมจากตรงนั้นไหม
ไม่ครับ <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะได้รับความยุติธรรมนะครับ ก็ยากมากเลยฮะนะครับ เวลาเราเราเรายืนอยู่บนบัลยืนอยู่ข้างล่างแล้วบนบัลลังก์ก็เป็นตุลาการทหารทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับอัยการก็เป็นทหาร <laughs> ก็ ไม่รู้จะสู้ยังไงนะ แล้วก็รัฐตอนนั้นก็เป็นรัฐทหารอีก นะครับ ก็โชคดีว่ามันข้าม โอนคดีไปที่ศาลอาญา นะครับ ก็ เอาจริงๆ ถ้ายังอยู่ในศาลทหารเนี่ยเขาจะลงยังไงก็ได้นะครับ ดูจากคดีอื่นๆเนี่ยแม้แต่ตอนผมประกันตัวนี่คุณรู้ไหมว่า ตอนผมได้ประกันตัวนี่ไม่ได้ผมได้ประกันตัวโดยการที่ ผมไปยื่นแล้วได้ประกันตัวนะผมผมไปยื่นสามครั้งแล้วไม่ได้ประกันตัวนะครับ วันที่ได้ประกันตัวคือวันสมมุติวันนี้ผมไปยื่นทนายผมไปยื่นประกันตัวแล้วไม่ได้ใช่ไหม แล้วปรากฏว่า เอาว่ามีนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งอะไปหาผมในเรือนจำ นะครับ แล้วก็เบิกตัวผมจากห้องเลย <laughs> ตอนกลางคืนนะครับ มาที่ห้องมาที่ห้องหัสดี แล้วก็มามาบอกว่า มาคุยกับผม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกว่าพรุ่งนี้ ให้ผมมาส่งทนายไปประกันตัว แล้วผมก็ยังเถียงเลยนะ บอกวันนี้ผมเพิ่งไปประกันตัวมาไม่ได้ ก็บอกว่าเขายืนยันว่าให้ผมไปประกันตัวพรุ่งนี้ นะครับ ให้ไปอีกวันหนึ่งทั้งทั้งที่วันนี้ประกันแล้วนะ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปประกันตัว ตอนไปประกันตัวก็มีทหารนะ นะครับ มียศอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ไปกระซิบ <laughs> กระซิบตุลาการ บอกให้ประกันตัว ผมเลยรอด ผมเลยได้ประกันตัววันนั้นออกมานะครับ ด้วยความช่วยเหลือของทหารครับครับ
ก็ถ้าเท่าที่ดูอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่เชิงเป็นกระบวนการยุติธรรมซะทีเดียวใช่ไหมเพราะว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็ต้องเป็นดุลพินิจผู้พิพากษาอย่างแท้จริงว่าจะให้หรือไม่ให้ดูจากพฤติกรรมพฤติการอะไรต่าง
ก็นี่มันเป็นศาลทหาร แล้วมันมันอยู่ในช่วงของการประกาศกฎอัยการศึก นะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยที่เราเคยมีในภาวะปกติเนี่ยมัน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 ใช้ไม่ได้ นะครับ มันก็เลยเนี่ยดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยคือปัญหาพอประเทศมันไม่ได้อยู่ในการปกครองในระบบประชาธิปไตยปุ๊บอะไอหลักการทั่วไปเบสิกที่เรารับรู้รับทราบเรียนกันมาอะไรเงี้ยนะมันก็จะใช้กันไม่ได้ ครับ
ๆครับ โอเคครับอันนี้ก็ ฉายภาพรวมอันนี้ก็เป็น เหมือนเรากำลังไล่ไทม์ไลน์กันเนาะตอนแรกเราคุยกันเรื่องสี่เก้ามาห้าสามตอนนี้เรากำลัง มาในช่วงเข้าใจว่าน่าจะเป็นยุคที่หลายๆคนนะครับน่าจะอาจจะพอทันกันไม่ต้องย้อนความหลังกันมากก็คือยุคคสชของคุณประยุทธ์ที่เราอยู่กัน แปดเก้า ปีนะครับว่าเออมันมันมีกระบวนการไอกระบวนการที่ทำมันผิดเพี้ยนมันมันบิดเบี้ยวอะไรไปยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นะครับอยาก คำถามนี้จะถามทั้งสามท่านเลยแล้วกันนะครับอาจจะเริ่มจากพี่หนูลิงก่อนคือจริงๆพี่หนูลิงก็เกริ่นแล้วนะครับว่าการถูกดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ย หลายๆก็หลายๆครั้งมันไม่ใช่ว่าเขาต้องการจะให้เราเอาเราไปขังคุกจริงๆจังๆแบบว่ากะเอาตายแล้วแต่ว่า เออไอ้พวกนี้มัน ในสายตาผู้มีอำนาจคือเป็นตัวปัญหา
แต่ว่าถ้า
ก็เจาะยางไปก่อน
แต่แต่ว่าถ้าติดคุกเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ worry อะไรนะครับ
อ่าอ่าเข้าใจฮะครับ
เขามันก็เรื่องของคุณนะติดคุกก็เรื่องของคุณอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับแต่หมายถึงว่าโอเคเขาก็จะเพิ่มภาระในการเคลื่อนไหวของเราให้มากที่สุด เมื่อกี้พี่หนูหลิ่งเกริ่นมาแล้วว่าเออนอกจากต้องติดคุกตอนนั้นอยู่ในเรือนจำนานเท่าไหร่นะพี่
ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันอ่ะนอกจากอยู่ในเรือนจำยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับ ยังถูกอายัดบัญชีจำได้ว่าพี่แต่งตัวเป็นแบบอะไรเป็นคนตกงานแล้วไป
เออสมัครงาน
ไป ไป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 ไอตามเรื่องของการให้เลิกอายัดบัญชีกับคุณประยุทธ์
ใช่
แต่ถ้าผมจะถามว่าอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลยนะฮะว่าเออไอตลอดเวลาที่ถูกดำเนินคดีกี่คดีก็แล้วแต่เนี่ย พี่คิดว่าพี่เสียโอกาสอะไรที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตไปบ้าง ถ้ามีเรื่องมาอย่างหนึ่งเลยที่แบบหนักที่สุดอะ
คือผม ผมไม่เคยรู้สึกว่า ตัวเองอ่ะจะอยู่ในสภาวะที่ ไร้อำนาจ ต่อรองอ่ะ อย่างเช่นผมผมไม่เคยถูกใครเอามีดเนี่ยเอามีดเนี่ยมา จี้ เดินข้างถนนแล้วก็มีคนมาจี้ผมอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมเจอก็คือผมอยู่ในบ้านแล้วก็มีคนพังประตูเข้ามา แล้วก็มีปืนกลสั้นจ่อกระบาลแบบเหมือนในหนังเลย ทุกกระบอกส่องมาที่หัวผมอะไรเงี้ย ถูกมัดตามัดตา นะครับโยนขึ้นรถ ไปอยู่ในที่ที่ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนผมไม่สามารถติดต่อคนอื่นได้ สภาวะแบบนั้นน่ะเป็นสภาวะที่ผมรู้สึกไร้อำนาจ แล้วก็รู้สึกตัวเองเนี่ยเป็น คือมัน <laughs> มันบอกไม่ถูกเลยคือเรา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 คิดว่าเราเราเรามีศักดิ์ศรีอะนะครับมีศักดิ์ศรี แล้วก็เราก็ไม่คิดว่าตัวเองทำอะไรผิด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันมันตกต่ำมากสองก็เรื่องที่ผมรู้สึกมากก็คือเรื่องที่ผู้คนโอเคในทางการเมืองผมวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ผู้คนก็มีความหลากหลายใช่ไหมครับดังนั้นความเห็นทางการเมืองผมกับ บางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับผมงั้นเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์กันไปมา ผมโดยส่วนตัวผมก็ประเมินเรื่องนี้ไว้แล้วว่าผมผมพอจะรับมือได้นะครับผมก็ยอมรับการที่ ผมจะถูกตำหนิต่อว่าด่าทอหรือดูถูกดูแคลนอะไรเงี้ยผมผมประเมิน ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไว้แต่ว่าผมไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้มันจะเลยเถิดไปถึงลูกสาวผม นะครับและการที่ผมถูก อย่างก่อนหน้านี้ผมเคยเขียนเล่าเรื่องกรณีเรื่องหมอจิตแพทย์ เด็กและเยาวชนคนหนึ่งเนี่ยเขียนบทความสั่งสอนลูกสาวผม เกี่ยวกับเรื่องการที่เขาเป็นเขาเป็นลูกลูกสาวของพ่อที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง สั่งสอนว่าอย่าเอาอย่างพ่อแล้วก็ข่มขู่ลูกสาวผมว่า หากไม่เชื่อฟังแล้วก็อย่าคิดว่าพ่อเป็นคนดีทำถูกต้องเนี่ยพอลูกสาวผมโตขึ้นน่ะเขาก็จะมาตามล่าตามล่าตามเช็ดลูกสาวผมอะไรเงี้ย แต่เรื่องอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ผม ไม่คาดคิด แล้วก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ บางคนก็เป็นคนมีชื่อเสียงเลยนะครับ เขียน เขียนด่าลูกสาวผมนะ ที่มัน คือไอ้ ไอ้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผม เป็นความรู้สึกที่ไม่ ไม่ได้ประเมินไว้ นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เออ คนเรามัน เนี่ย มัน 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 คือการเมืองมันโหดร้ายพอสมควร ครับ
ครับ ไปที่พี่แหวนบ้างครับ
อาจจะลดได้ระดับหนึ่ง และระดับที่ว่านี้ก็ไม่ได้มากนะ สมมุติถ้าเป็นเลเวลสัก สิบ นะครับ สูงสุดที่สิบ พูดถึงความรู้สึกว่ามันร้อนแรงอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ cover ไปถึง นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรเงี้ยนะ หรือแม้แต่เคสที่ดินแดงอะไรเงี้ย ผม ผมคิดว่ามัน น้ำหนักมันอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่สอง สอง สองคะแนนนะ สองระดับ ดังนั้นเนี่ยความขัดแย้งหลัก แล้วผมเชื่อว่าพอไม่ ไม่ ไม่ครอบคลุมถึงเรื่อง เรื่องที่กล่าวมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดการอภิปรายอีก แล้วมันจะรุน มันจะ มันจะ มันจะกลายเป็นเป้าเลย ประเด็นนี้มันจะกลายเป็นเป้า ผม ผมคิดว่าเนี่ย ถ้า ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็ใช้โอกาสที่กระแสเนี่ยกำลังพัฒนาขึ้นมาและเป็นกระแสสูงเนี่ย แล้วก็สามารถทำให้การนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยมันครอบคลุมไปถึง เอ่อ ประชาชนทั้งหมดได้เนี่ย ผม ผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ผม ผมมั่นใจว่าถ้าไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย บรรยากาศ ของบ้านเมืองเนี่ยมันจะเข้ารูปเข้ารอยเลย นะครับ แต่ละพรรคการเมือง แต่ละกลุ่มการเมืองเนี่ยมันก็จะกลับถอยกลับไปที่ประเด็นเชิงหลักการในระบอบประชาธิปไตยแล้ว มันก็จะไม่มีบาดแผลหรือความรู้สึกกดดันอะไรมากมาย แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ขอให้ แต่นั่นแหละมันก็ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับ ว่าจะไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่ครับ
พี่แหวนตอบ เอาเดี๋ยวก่อนนะ
อยากคือเอาจริงๆเราสู้ด้วยความหวังนะคะ เรามีความหวังในการต่อสู้ทุกครั้งที่เราก้าวเดิน บนถนน
ความขัดแย้งการเมืองแบบนี้หรอกเขาอยากจะหลุดแล้วนะครับ ผมคิดว่า ถ้าเขากล้าหาญพอที่จะ ร่วมกันทำเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นประชาชนสนับสนุนเป็นเป็น เป็น backup ให้นะแล้วก็ถ้าฝ่ายการเมืองกล้าหาญเนี่ย ตัดสินใจรอบนี้ ประเทศเนี่ยจะกลับมาตั้งลำได้เลย ผมผมคิดถึงขนาดนั้นเลยนะ นะครับเราจะเข้าสู่ในร่องในรอย นะครับแล้วประเทศก็จะเดินหน้า การฟื้นฟูจะไปก็จะ จะเป็นไปได้จริง แต่ว่าถ้ายังมีนักโทษทางความคิด อยู่จำนวนมากเนี่ยยังติดคุกติดตารางกันอยู่ ผมคิดว่าเราเราฟื้นฟูประชาธิปไตยไม่ได้หรอก นะครับ แล้วก็ประเทศไหนอ่ะที่ฝ่ายประชาธิปไตยชนะแล้วอ่ะ เขาก็ปล่อยนักโทษการเมืองทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นะครับ องซานซูจีเนี่ยเข้าไปทีปล่อยทีออกมาเป็นเป็นเป็นหมื่นคน นะครับผมผมคิดว่า ถ้ารัฐบาลเคลมว่านี่เป็นรัฐบาลที่มาจากการ เลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะใช้จังหวะนี้แสดงความกล้าหาญให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับผมเชิญพี่แหวนครับ
ก็อย่างที่พี่หนูหลิวบอกนะคะ แล้วก็อยากจะเสริมนิดหนึ่งว่า อยากฝากถึงหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคนะคะ ตอนนี้ ประชาชน มีสินค้ามาขายให้คุณ อีกสี่ปีข้างหน้าถ้าไม่อยากตกขบวน ซื้อค่ะ พรบนิรโทษกรรมขายค่ะ ดิฉันขายค่ะ เป็นตัวชี้วัดว่าหากพรรคการเมืองพรรคใดที่ไม่ เห็นด้วยและไม่สนับสนุนพรบนิรโทษกรรม อีกสี่ปีข้างหน้า ปลายปากกานั้นเราเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับพี่แหวนครับเชิญธนกครับ
ก็ฝากถึงพรรครัฐบาลนะคะ เอาเอาพรรครัฐบาลก็คืออยากจะให้ นิรโทษ
พรรครัฐบาลหมายถึง ก้าวไกลใช่ไหม
พรรคอะไร เอ่ออยากอยากจะบอกว่า เอ่อ ถ้าคุณทำนิรโทษกรรม รวมถึงคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะคะ ความรักความศรัทธาอาจจะกลับมานะคะ เพราะว่าเราหมดศรัทธาเพราะคุณเห็นว่าหนึ่งหนึ่งสองมันมีปัญหา เมื่อก่อนคุณก็เคยจะแก้แต่ว่าขอว่า ในยุคนี้แหละที่คุณ ได้เป็นผู้นำตอนนี้ ให้คุณทำนะคะหนึ่งหนึ่งสอง นะคะศรัทธาจากประชาชนอาจจะกลับมาที่คุณอีกครั้งหนึ่งเพราะเราก็หมดศรัทธากับคุณแต่ว่าถ้าคุณทำตรงนี้ ความศรัทธาก็อาจจะกลับมาค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือหมายถึงว่า